ย
ครับผมมาเลยเต็มๆ
โมลาทั้งสอง
<laughs> บ่รู้ว่าสิตอบผู้ใดก่อนนะครับผมสวัสดีครับพี่น้องนะครับตอนนี้ สวัสดีครับวันนี้พวกเราสองคนแม่นจักรพันธ์ครับ
สวัสดีค่ะ น้องเกจามารีนะคะ
สิมาขอบคุณพี่น้องที่ติดตามพวกเรานะครับจังใดกับฝากติดตามพวกเราตลอดไปเด้อพี่น้องเด้อ
สวัสดีครับแฟนคลับ FC แมนจักรพันธ์และช่องไทยสารคามพาเพลินทุกท่านนะครับ แอดมินมีข่าวสารดีๆจากพระเอกแมนจักรพันธ์จะมาเล่าจะมาพูดคุยจะมาแนะนำให้กับแฟนคลับ FC แมนจักรพันธ์ได้รับทราบกันนะครับ ก็คือโปรเจกต์ที่พระเอกแมนจักรพันธ์นะครับได้พูดได้เกริ่นไว้นานแล้วนะครับสำหรับโปรเจกต์ใหญ่ของพระเอกแมนจักรพันธ์นะครับ หมอรำขวัญใจแฟนๆแมนจักรพันธ์ และนี่คือโปรเจกต์ใหญ่ของพระเอกแมนจักรพันธ์นะครับ กับโปรเจกต์เส้นทางฝัน หมอรำบ้านนอกครั้งที่หนึ่ง กับ หมอรำขวัญใจแฟนๆแมนจักรพันธ์ แมนจักรพันธ์ถือว่าเป็นพระเอกหมอรำคณะระเบียบวาทศิลป์ที่มีประสบการณ์ มีความสามารถนะครับมีกลุ่มแฟนคลับอยู่แล้วดังนั้นพระเอกแมนจึงนะครับจัดไลฟ์สดครั้งที่1ครั้งนี้ขึ้นมาในวันที่นะครับ 23-24 กรกฎาคม 2564 นี้ในราคาบัตรเพียง139 บาทนะครับชมได้2คืนนะครับแฟนคลับ FC คุ้มแน่นอน แฟนคลับ FC ก็จะได้พบกับนางเอกแต้วนะครับ ตัวร้ายอย่างท็อปธนากร ดาวตลกเอมออนรับรองว่าคุ้มแน่นอนนะครับกับ EP นี้ครั้งที่1ของพระเอกแมนจักรพันธ์ แฟนคลับ FC นะครับไปดูเพิ่มเติมได้ที่เพจของพระเอกแมนจักรพันธ์ผมขึ้นให้แล้วนะครับที่ด้านล่างของหน้าจอเข้าไปดูรายละเอียดการ โอนเงินนะครับหรือว่าโอนบัตร รับชมนะครับในเลขบัญชีอะไรและยังสามารถติดตามความเคลื่อนไหวของพระเอกแมนจักรพันธ์ได้ในเพจนี้นะครับ หากแฟนคลับ FC อยากติดตามอยากให้กำลังใจพระเอกแมนจักรพันธ์ ฝากแฟนคลับ FC นะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสาร ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ แล้วก็กดไลค์เยอะๆ หรือว่าจะแสดงความคิดเห็นนะครับ พูดคุยกับแอดมินได้ด้านล่างคลิปนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆ สวัสดีครับ
เอางี้เดี๋ยว
อะไร
FC สับสน
อ่ะ
คือในท้องเรื่องอะโมลาต้องได้กับ
โจรเหรอ
โจรใช่ไหม
ไม่ใช่ โมลาไม่ได้กับโจร
ได้กับใครอะ
กับฤาษี
สรุป